สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสองพ่อลูกหลีหมิงกับ กับดาวรุ่งเอิร์ธ
พักสายตาเธอนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน
ผ่านเรื่องราวผ่านน้ำผ่านคน สับสนหลายความบางเวลาต้องการสักคน
ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย ความรักกายงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต โหยหาความรักไม่เคยพอ
อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา
พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจถึงกัน
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิตโหยหาความรักไม่เคยพอ
อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา
พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่เข้าใจถึงกัน
พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่เข้าใจถึงกัน อ่า
มีความสุขกันมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับผม
แล้วก็ เอ่อมีสิ่งดีๆที่สุดในชีวิตเข้ามาในตลอดปีและตลอดไปจากลีหมิงเมืองไทย ส่วนน้องเอิร์ธว่าไง
ก็ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับถึงแม้ว่าปีที่ผ่านมามันจะยากขนาดไหนทุกคนมันก็จะมีหลายๆอย่างที่แบบเป็นอุปสรรคอยู่แล้วแต่ปีต่อไปทำให้มันดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ขอให้ปาสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวเห็นบอกม้าไปว่าวันนี้อายุร้อยยี่สิบปีป้ากับม้าจะอยู่ด้วยกันนะครับใช่ไหม
<laughs> ป้าก็เดี๋ยวเอาสักเก้าสิบเก้าปีนะ เพราะว่าหมอเนี่ยเขา
เอา ครับ
เคยทำนายป้าว่าร้อยปีเนี่ยจะขึ้นขึ้นโรงขึ้นศาล
อืม อ๋อ
คดีอะไรรู้ไหม
คดีอะไรครับ
พรากผู้เยาว์ <laughs> โอเคเอิร์ธสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดี
ครับผม
แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่
ครับ
เอิร์ธหวังตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะโอเค
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับคุณปูนชักกระชึกชักจือ Happy New Year
ครับ ถึงกระชัก ครับผม